เล่นของเล่นสนุกจังเลยอะ ฮ่าฮ่าตลกจัง เฮ้ยเบื่อแล้วอะตอนนี้หนูหิว เอาล่ะมาดูกันคุณย่าทำอันนี้และเชฟทำอันนี้จากนั้นพี่ทำอันนี้ค่ะอ๋อได้เลยเราจะทำให้เธอ งั้นก็มาเริ่มกันเลยทุกคนอืมเอาล่ะ เริ่มจากชั้นเค้กแล้วก็บีบครีม ทีนี้ก็เกลี่ยให้ทั่ว มันต้องออกมาอร่อยแน่นอน ทำหลายๆชั้นแบบนี้และจากนั้นเอาฟองรองมาคลุมและก็เกลี่ยให้เรียบ ใช่เลยแบบนี้แหละ
Nice.
และจากนั้นเราต้องการ หูน้อยๆสวยงาม เสียบลงไปเลย ว้าวเยี่ยมมาก และต่อไปเราต้องการครีมสีชมพู เราจะทำเค้กให้อร่อยสุดๆหนูน้อยต้องพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้แน่นอน เยี่ยมมาก ทีนี้เรามาทำหน้าเค้กกันเลย เพิ่มลูกตาเพิ่มแก้ม และก็ต้องมีฟันแหลมๆดีจังหน้าเจ้าปีศาจตัวร้ายว่าไงล่ะทุกคนขออย่าจับหน่อยเอามือออกไป เอาล่ะ กระเป๋าของฉัน ดีมากและทีนี้ เราจะเลือก เลือกสีไหนดีนะอันนี้หรือว่า อันนี้แหละ
Yes.
ถูกต้องแล้วก็เทออกมาที่ฝ่ามือและเราจะเริ่มตกแต่ง ดูสิมันเป็นประกายระยิบระยับเลย ว้าว และตอนนี้ สุดยอด ว้าวเค้กของฉันออกมาเท่และก็เจ๋งจริงๆ โอ้โหพระเจ้า และทีนี้ก็ตาย่า
Okay.
โอ้จ้าจ้ามันคืออะไรนะ What? ว่ายังไงนะจ๊ะเอ้ยหนูจำอีกทีนะ
Okay.
โอ้เข้าใจแล้วงั้นก็มาทำอะไรอร่อยอร่อยกันเถอะ บีบครีมใส่ชามและจากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่ว ใช่แล้วต้องแบบนี้สิโอ้รสชาติแสนวิเศษอืม ว้ากลิ่นหอมเหลือเกินเราใส่เค้กนุ่มๆลงไปเลย บีบครีม และจากนั้นก็ต้องเกลี่ย เกลี่ยให้เรียบ สวยจริงๆ อีกชิ้นหนึ่ง และจากนั้นก็พลิกกลับด้าน โอ้สุดยอดดีมากเลยจ้า อะไรเอามือออกไปนะ และต่อไป เราต้องการแผ่นนี้ เพื่อพลิกกลับด้านอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราจะมาทำหน้าตากันเริ่มจากดวงตาสวยๆคิ้วและก็ริมฝีปาก โอ้ใช่น่ารักจังเลย อืมอะไรอีกนะใช่แล้วเราจะมาทำกระโปรงบัลเล่ให้แก้วแสนสวยของเรากัน ออกมาน่ารักมากๆว้าวอย่าพอใจ โอ้เราต้องการฟองนม ครีมสีขาวนี่สิใช่เลย สุดยอดมากและทีนี้เราต้องการหูแก้วเท่านี้ก็เรียบร้อยแก้วที่น่ารักที่สุดเสร็จแล้วจ้า โอ้ดีเลยโอ้ดูนั่นสิ มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ ฮะ พอกันที ทำยังไงดีล่ะ โอ้ไอเดียกระเป๋าเป้ อ๋อไม่ใช่สิ นี่ล่ะไม่ใช่อะ ใช่เลยโอริโอนี่แหละที่เราต้องการ อะไรคะโอ้เออระวังหน่อยได้ไหมจ๊ะ เออขอโทษค่ะเอามานี่นี่ด้วยเออเอ้ยช่างเถอะ เอาล่ะโอริโอของฉันแกะออกมาแล้วก็เอามาเรียงกัน สุดยอดอืมและทีนี้หมากฝรั่งกับโกโก้เราจะเอามาผสมกัน ใช่แบบนี้แหละ หมากฝรั่งก่อนแล้วก็ผงโกโก้ทีนี้ก็เคี้ยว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 สิ่งที่น่าสนใจกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ดึงออกมา และจากนั้นก็ปั้นๆแล้วเอามาคลุมคุกกี้ของฉัน ใช่เลยยืดๆแล้วก็คลุมไว้ โอ้ฉันจะอ้วก ทีนี้ก็มีปาก ขา แล้วก็แขน ทำหน้าตาด้วย อ๋อตุ๊กตาหมีน่ารักจังเลยอะ แต่ฉันขอตาแกนะ ฮ่า ทีนี้ก็เอามาติดเลยติดลูกตาเข้าไป เรียบร้อย เสร็จแล้วทุกคนคิดว่าไงเจ๋งใช่ไหมะ นี่ค่ะโอ้จ้าแน่นอนเอ้ย เราพร้อมแล้วล่ะ หืมอันนี้แปลกๆอะเห็นได้ชัดเลยงั้นมาเริ่มจากชิ้นนี้ดีกว่า อ๋อดูสิสีชมพูลาบูบู หั่นมาหนึ่งชิ้นอ๋อน่ากินจังหมูอร่อยสุดๆเค้กนุ่มๆดีจังเลยถูกใจให้ไลค์ และทีนี้ก็เธอ ว้าวดูสิน่ากินนะ อืมรสชาติก็งั้นๆ อ่ะก็ได้ มาลองชิมกันเลย อ๋อแปลกๆอ่ะ มัวแยะแหวะน่าขยะแขยง เอาล่ะพอกันทีและนี่คือผู้ชนะของเรา เย้ อืม โอ้เย่ฉันชนะแล้ว สุดยอด โอ้ใจเย็นๆนะ เออโอเคพอได้แล้วพอดูนั่นสิ หวัดดีทุกคนและครั้งนี้ นี่คือภารกิจ อ๋อได้เลย โอ้โอเคจ้า สบายมาก
Okay.
เอาล่ะโอ้นี่แหละที่เราต้องการ
Oh yeah.
ใช่ขวดเปล่า และจากนั้นลูกกวาด เป็นลูกกวาดสกิทเทิลส์ดูสิสีสันสวยงามโดนใจ เทใส่ลงไปในขวดของเรา โอ้โหเจ๋งมาก
What?
กลับไปที่ตัวเองครับแล้วทีนี้ เราต้องเคลือบลูกกวาดด้วยน้ำเชื่อมหวานๆบีบลงไปเลย เรียบร้อยดีมาก ใช่มันต้องอร่อยแน่ๆบีบจนเต็มขวด เป็นไงล่ะ และทีนี้เราต้องเอาขวดของเราไปแช่ ใช่แล้วแช่ลงไปในถังนี้เลย มันจะเร็วมากๆโอ้ได้ที่แล้วออกมาเลย ติดฉลาก เรียบร้อย ผลงานของฉันสมบูรณ์แบบอะไรเนอะ โอ้ยเร็วเข้าเฮ้ยในที่สุด เอาละฉันต้องการลูกอมเมนทอส เทใส่ลงไปในภาชนะของเรา อ่าสุดยอด และทีนี้ก็น้ำ เปิดขวด น้ำแสนอร่อย รสนี้สิถูกใจเทลงไปเลย เยี่ยมมาก และก็เทอีก เทจนเต็มขวด ใช่แล้ว แบบนี้แหละ และแว่นตา เดี๋ยวเราจะแช่แข็งมันกัน อุปกรณ์พร้อมงั้นก็ไปกันเลย
Oh.
โอ้อะไรเนี่ยไม่นะอย่ามองไม่เห็นอะไรเลยหยุดนะโอ้ไม่หยุดที่เอามานี่มา เออผมฉันเปล่านะฉันเปล่า เอาคืนมา หมวกของฉัน อย่ามองไม่เห็นอะไรเลย ฮ่าเออเอ้ยก็ได้ นี่ค่ะ เช็ดออกเช็ดออก
Hmm.
โอ้ ขอบใจเจ้า ไม่เป็นไรค่ะ ดูนี่สิ โอ้จริงด้วยต้องมีสติกเกอร์ งั้นเรามาทำกันเดี๋ยวนี้ ใช่แล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็เสร็จแล้วแน่นอน แทนแทน โอ้ใช่เก่งมากจ้า โอ้แล้วอยากจะทำยังไงกับมันดีนะอืม อย่าคิดว่าไม่ไม่ละ แบบนี้สิที่เหมาะกับย่ากลิ่นก็หอม อ้ายอยากกินแต่ว่ากินไม่ได้ เอาล่ะเครื่องปั่นใส่เบอร์รี่ของเราลงไป ใช่แล้วเบอร์รี่สดๆ น่ากินจริงๆ ทีนี้เราจะปิดฝาและจากนั้นก็เปิดเครื่อง และเราจะทำสมูทตี้เบอร์รี่ โอ้โหทำไมมันสั่นขนาดนี้เล่า เออต้องดึงปลั๊กออก ฮะ ได้แล้วค่ะ โอ้ขอบใจจ้า อืม ใช่แล้ว อย่าต้องการขวดที่น่ารักแบบนี้ เป็นขวดรูปหมี เทน้ำลงไปเลย สุดยอด อืม โอ้จริงด้วย ย่าต้องการชุด รอสักครู่ เดี๋ยวย่ามานะ ย่าจะไปไหนอะ เอาล่ะ มันอยู่ที่ไหนนะอ่านั่นไง ย่าจะเก็บรังผึ้งกลับไปด้วย
Let's go!
มาแล้วจ้ะมาแล้ว ย่ากลับมาแล้ว ดูสิย่าเอาอะไรมาด้วย
Okay.
อะไรกันเนี่ย โอ้ยผึ้ง ชิวออกไปนะ ออกไป เฮ้ยเขายังชั่วอะไรกันเนี่ย มันยังไม่ไปเลย มันอยู่ข้างในชุดแล้ว ไปให้พ้น ไม่นะไม่
Oh my god.
โอ้พระเจ้าอะไรกันเนี่ย เหลือเชื่อเลย พอกันทีย่าไม่ต้องการชุดแล้ว เเราต้องใช้น้ำผึ้งนิดหน่อย เทใส่ลงไปในขวดให้เต็ม ดีมาก และจากนั้นก็ปิดฝา แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า คุณย่าเอานี่ไหมคะ ไม่จ้า โอ้ รู้แล้ว พัดลม เปิดพัดลม ต้องแบบนี้สิ ดีมาก
Okay.
เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะมาดูกันเป็นไงจ๊ะ โอ้ไม่เอานะแล้วเธอล่ะ เยี่ยมเราพร้อมแล้ว ลองเลยจ้าโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะขวดนี้มีสีสันสดใสสุดๆบีบออกมา อืม ว้าวน่ากิน โอ้ใช่เลยสุดยอดอร่อยจังว้าวขวดนี้น่ารักจังเลย
Nice.
งั้นก็มาเปิดฝาแล้วก็ชิมกัน บีบออกมา อืมว้าวอืมก็ไม่เลวนะใช้ได้ ว้าวขวดใหญ่สุดๆต้องลองด่วน อ๋อออกมาแล้ว โอ้มานี่เลย อืมเย็นสดชื่น สุดยอดและผู้ชนะของเราก็คือ โอ้พระเจ้าหนูน้อยแข็งไปแล้วเป็นความผิดของเธอขอโทษค่ะ